ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็กลับมาแล้วกับการ บวกห้าหน้าดำนี่เองนะครับผม และตัวที่ผมจะมาทำการตีนี้ก็คือ Daniel Sturridge บวกเจ็ดนะครับ ขึ้นบวกเจ็ดก็คลิปที่แล้วนี่ก็ตีไปแล้วนะครับ ซึ่ง ดวงดีของ Sturridge ครับที่สามารถกลับมาได้บวกหกเหมือนเดิมครับ แต่วันนี้ครับผมจะมาทำการหวดมันให้มันนั้นติดอย่างแน่นอน ผมก็ต้องขอบคุณน้องเนโมแซดอีกแล้วนะครับที่ส่งมาให้ผม น้องแม่งโคตรโคตรใจกล้า แต่ก่อนที่ผมนั้นจะไปตีแดเนียลเรามาตีโซเลสกันก่อนดีกว่าครับผมเริ่มการนำร่องตีดีโก้โซเลสกันก่อน โอเคครับกดเลย ดีโก้โซเลสยิ้มมาไกลกดไปเลยครับอัปเกรด ดีโก้โซเลส ติดแน่นอน สวย ดีโก้โซเลสไปดีแล้วเฮีย โอ้โหสมบูรณ์แบบมากไอ้สัส โอเค ดีโก้โซเลสไปดีแล้วก็เหลือแต่แดเนียลสเตอร์ริดแล้วครับเมื่อกี้เป็นการตีล่อเฉยๆ ของจริงอยู่นี่ครับ แดเนียลสเตอร์ริด ตอนอยู่เชลซีเบะปากมองบนด้วยครับผม มอบานาเรา เราจะชนกันสัก กี่ครั้งดีครับผม อ่ะเอาสัก สักห้าครั้งแล้วกัน อืมห้าครั้ง ภาษาจงภาษาจีนไม่น้องไม่นับแล้วเมื่อกี้นะนับเป็นภาษาไทยเลยสัตว์ โอเค ไปครับผมอัปเกรด ห้าครั้งครับ หนึ่ง <coughs> ติดแน่นอน สองเพราะว่ามันผ่านความตายมาแล้วไงมันเลยกลับมาติดแน่นอน สาม ถ้าจะได้คูณกลับมาบวกหกสบายสี่สี่แล้วเยี่ยแล้วเอาละครับผมอัปเกรดห้าห้ารอรอก่อนแล้วกดอัปเกรดแดเนียลสเตอร์ริดบวกเจ็ด ตอนรับชมแสงอันสว่างได้เลย น้องในโมแซดครับผมขอโทษนะครับ ผมไม่เคยติดติดเลย กูก็เตะคืนครับ ใจเย็นเดี๋ยวมันกลับมาบวกหกเหมือนเดิมไม่ต้องกลัว มา เขาหนึ่งกลับมา
พ่อมึงตายนะครับ
เอิ่ม ขอรวมไว้อะไรให้กับแดเนียลสลิดสักสองวิแล้วกัน โอเค ก็ไปดีนะครับสลิดตอนนี้ก็หน้าดำไปแล้วตามไอ้โซเลสไปเมื่อกี้เรียบร้อย เผาพร้อมกันเลยครับวันนี้ โอเคครับสำหรับใครที่เห็นคลิปนี้แล้วแบบเฮ้ยไอสัตว์อยากส่งคลิปให้ผมอยากส่งคลิปเลยอยากส่งตัวให้ผมตีรับรองว่าถ้าคุณส่งให้ผมตีรับรองว่าคุณแหกแน่นอนบอกเลยนะครับสถิติผมเหี้ยมากตีไม่เคยติดเหี้ย นานๆติดทีบวกสองเนี่ยติด ถ้าคุณใจกล้าคุณลองส่งมาให้ผมครับผมทิ้งลิงก์ Facebook ไว้ที่ด้านล่าง ใครชอบใจก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ผมด้วยเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณที่รับชมครับผมจุ๊บๆรักทุกคนที่เข้ามาดูครับ